คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งโซเชียลเขาแชร์เขาบอกว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้าไปล้อมรถคันหนึ่งล้อมอยู่ปรากฏล้อมอีท่าไหนไม่รู้พักชะงั
อืม
กถอยรูดเลยเพราะคนในรถชักปืนขึ้นมา
ครับ อ่า
แล้วบอกว่าเป็นตำรวจ แล้วปืนที่ว่านี้ไม่ใช่
โอ้โห
โอ้โฮปืนยาวด้วย
สั้นๆเรียกว่า
อาวุธสงครามด้วย
อาวุธสงครามเลยก็ว่าได้ค่ะนี่เขาแชร์กันนะคะเป็นภาพกลุ่มชาย 4-5 คนจะไปยึดกระบะคันหนึ่งแล้วไปเจอผู้ชายในรถเนี่ยเอาปืนพาดตักไว้แบบนี้เลยนะคะ
อ่า
M16 ค่ะ
ครับ
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจด้วย ก็พูดคุยกันตกลงกันไม่ได้ค่ะเลยต้องแย่งกันแย่งปืนนะคะ
เออ
หวาดเสียวไปหมดเลยคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปหวาดเสียวไปเรื่องนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด เพื่อที่จะพูดคุยนะคะที่จังหวัดยะลานะคะพูดคุยถึงเรื่องนี้เบื้องต้นทราบว่าบุคคลในคลิปเป็นตำรวจจริงค่ะ เป็นดาบตำรวจปรีชาหนูนุ่ม ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.กาบังจังหวัดยะลา ดาบตำรวจปรีชาก็รายงานเหตุการณ์บอกว่าคือตอนเขาขับกลับจากพื้นที่สืบงานนอกพื้นที่เกี่ยวกับความไม่สงบเนี่ยนะคะขากลับมาถึงจุดที่เกิดเหตุจุดที่ถ่ายคลิปเนี่ยมีรถยนต์มาดักทั้งหน้าทั้งหลังเลยมีผู้ชายลงมาประมาณ5คนแล้วก็เปิดประตู พี่ปรีชาเนี่ยดาบปรีชาเนี่ยเขาก็ตกใจเลยคว้าอาวุธปืนออกมาวางไว้บนตักเลยค่ะ
ครับ
อยู่ยะลาไงคะ
เออ
ใช้ปืนสั้นธรรมดาเนี่ยไม่ได้หรอกต้องใช้อาวุธสงคราม
ครับ
ก็เลยมีอาวุธสงครามอยู่ในรถแล้วก็คว้าปืนมาหลังจากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ก็พยายามยื้อยุดฉุดกระชากกุญแจรถ และจะเอาอาวุธปืนไปให้ได้เลย
อืม
ไม่กลัวด้วยนะคะ
ครับ
ชะงักไปนิดนึงหลังจากนั้นจะดึงปืนไปจากเขาสุดท้าย มีตำรวจสภ.ควนมี่จังหวัดสงขลามาตรวจสอบพบว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาล้อมรถเป็นไฟแนนซ์ค่ะ
อ๋อ
มาตามยึดรถ ซึ่งเขาบอกถือว่าทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องไม่สามารถดำเนินได้นะทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งไฟแนนซ์เพราะมันเป็นความผิดทางกฎหมายอาญาแล้วก็พรบทวงหนี้ ฝากไปถึงกลุ่มไฟแนนซ์ที่ใช้พฤติกรรมนี้แล้วก็บอกประชาชนว่าถ้าเจอแบบนี้แจ้งความได้นะคะ
อื
โอ้แต่พี่ไฟแนนซ์ไม่กลัว
ม
M16 เลยเหรอ
มายึดถูกคนถูกคันพอดีเออเกือบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออ
คงไม่ใช่รถราชการอะเนาะพี่แป๊ะรถส่วนตัวเหรอเขาถึงมาเป็นแบบไฟแนนซ์มายึดน่ะหรือว่าไง
ไอ้รถเนี่ยน่าจะเป็นคือของใครไม่รู้ล่ะแต่ว่าเป็นรถที่มันอาจจะมีติดไฟแนนซ์อยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ถ้าเป็นรถราชการไม่น่าจะขาดส่งสิพี่
ราชการคงไม่หรอกเออ
แต่ว่าไฟแนนซ์นี่คือเห็น M16 แล้วยัง
ใช่
จะเอาอีกเหรอคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามาถูกคันถูกคนพอดีไง
ดีนะมันไม่โป้งป้างขึ้นมา
เออ นะครับ